เอาละผมก็สวัสดีครับนะครับผมเนี่ยฟุริกันและก็บอยเช่นเคยนะครับผมตอนนี้คือในช่วง Boy Review กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวของเล่นในไลน์ก็อตซิลล่าเช่นเคยนะครับผมแต่เป็นอีกซีรีส์หนึ่งซึ่งบอกเลยครับว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ค่อนข้างที่จะพิเศษเลยนะครับเพราะว่าผมจะมารีวิวเป็นเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งเป็นค่ายที่ผมเพิ่งเคยรีวิวเป็นครั้งแรกนะครับผมแต่ตัวละครตัวนี้ก็เคยรีวิวไปบ้างแล้วนะครับผมนะก็วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นเจ้า ตื่นเต้น นี่ครับผม นี่ก็คือเจ้า X-plus นะครับผม deforeal Destoroyah นั่นเองครับผมก็ที่รู้กันนะครับ X-plus ก็คือเป็นค่ายของเล่นนะครับผมที่ทำเป็นยังไงอ่ะเป็นทำเป็นหุ่นยนต์หุ่นโมเดล figure ต่างๆนานาของสัตว์ประหลาดของทางโตโฮนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ก็อตซิลล่า เดสทรอยย่า เบลเต้ก็คือมีทุกตัวนะครับผมแต่จะไม่รูปแบบแบบเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นงานแบบเป็นรูปเป็นเป็นงานปั้นเป็นตัวเลยนะครับไม่สามารถจะขยับได้เลยคือมัน fix ไว้อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่เหมือนกับ Asian Monster Art นะครับผมแต่ว่ารายละเอียดของตัวงานเนี่ยจะมีรายละเอียดที่เยอะมากแล้วก็ขนาดตัวที่ใหญ่ก็คือจะมีตั้งแต่ซีรีส์ยี่สิบห้าเซนสามสิบเซนนะครับผมความสูงอ่ะนะแล้วก็ ที่ผมจะมาในวันนี้นะครับผมมันจะเป็นซีรีส์ของ deforeal นะครับหรือว่าเป็นซีรีส์แบบ เอส ดี นะครับผมก็ถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นเหมือน เอส ดี Gundam นะครับผมมี Gundam ตัวใหญ่ใช่ไหม เอส ดี Gundam คือเป็นตัวเล็กๆนะครับผมแต่ว่าคุณภาพตัวงานต่างๆเนี่ยก็ยังถือได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมีความละเอียดสูงมากเลยนะครับผมตามสไตล์ของ X-plus นะครับผมและที่รู้กันคือที่รู้กันที่สุดนะครับผมก็คืองาน X-plus นะครับผมเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะแพงมากเลยนะครับผมตัวใหญ่ๆนะแต่ว่าอันนี้อาจจะราคาก็ drop ลงมานิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ยังสูงอยู่นะครับก็โอเคไม่พูดมากนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับระหว่างระหว่างอะไรก็ไม่รู้นะครับผมวันนี้กับเจ้า Destoroyah นะครับผม X-plus deforeal นั่นเองครับผมซึ่งก็มาในลักษณะกล่องอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูรีวิวใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ากล่องรู้สึกว่ามันค่อนข้างใหญ่นะครับผมแต่ข้อเสียของกล่องนี้ก็คือรู้สึกว่ามันจะเอ่อค่อนข้างที่จะบางแล้วก็เบานะครับผมค่อนข้างจะบางไปหน่อยนะครับผมก็โอเค วันนี้ก็เป็น Destoroyah นะครับบอกก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น deforeal เวอร์ชันปกตินะครับผมมันจะมีเวอร์ชันนึงก็คือเป็นเวอร์ชันที่สามารถเปิดลำแสงได้คืออาจจะเป็นเปิดลำแสงอะไรแบบเปิดไฟได้เออมีไฟในตัวนะครับเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นรูปให้ดูนะครับ อ่ะก็ประมาณนั้นนะครับผมแต่ตัวนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันปกตินะ ถ้าจะไม่ผิดเวอร์ชันพิเศษจะชื่อว่า Brick Version หรืออะไรนี่แหละนะครับผมนะโอเค ไม่พูดมากนะครับ เราดูที่ตัวงานดีกว่า ตัวงานก็มาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมกล่องที่มันมีโปร่งใสอย่างนี้และข้างบนนี้นะครับผมนะเป็นเขาเรียกเป็นพลาสติกใสๆเห็นข้างในนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเห็นแค่ว่ามันมีคำว่า X Plus Garage Toy ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า เอ่อ Destoroyah นะครับผมนะตรงนี้นะแล้วก็จะมีเป็นตราก็อตซิลล่าหกสิบห้าปีก็อตซิลล่านะครับผมข้างๆก็นี่เขียนไว้ชัดเจนเลยครับว่าคือเจ้า Destoroyah นะครับผมข้างบนก็ประมาณนี้ อ่ะข้างๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนข้างหลังนี่ข้างหลังก็จะมีเป็นเขียนว่า Destoroyah ตรงนี้นะครับผมจากภาพยนตร์เรื่องก็อตซิลล่าปะทะ Destoroyah ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีเป็นตราเอ่อก็อตซิลล่าสีทอง สองพันสิบเก้า ตรงนี้นะครับแต่ว่าอันนี้จะไม่เป็นเหมือนเป็นสติกเกอร์นะอันนี้เป็นเหมือนเขาพิมพ์มาพร้อมกล่องเลยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับก็จะมีเป็น เอ่อบอกอะไรต่างๆตรงนี้นะครับผมภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับขออนุญาตแกะมุมนี้นะอ่ามาก็เปิดอย่างนี้นะครับผม นี่เห็นไหมอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับตัวกล่องรู้สึกจะค่อนข้างจะบางเบาแล้วก็แบบไม่ค่อยดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่างานก็นะชื่นชื่อว่า X-plus นะครับผมมันต้องดีอยู่แล้วนะครับผมก็จริงๆก็คิดว่าชีวิตนี้คงเอ่อ <laughs> ไม่คิดว่าจะได้มี X-plus สักตัวหรอกนะครับแต่ว่ายังไงก็ มีโอกาสนะครับผมก็ซื้อมาเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ X-plus Destoroyah นั่นเองนะครับผม deforeal นะเวอร์ชัน เอส ดี นะเดี๋ยวถ้าในอนาคตมีโอกาสอีกเดี๋ยวจะพาไปดูพาไปซื้อพามารีวิวแบบตัวใหญ่ๆแบบของจริงๆบ้างนะครับอันนี้แบบเวอร์ชันราคาถูกไปก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวยังไงก็ เรามาดูกันดีกว่านี่ตัวงานจะมาในลักษณะแบบนี้นะครับผมพร้อมกับสามารถเอ่อแกะออกได้อย่างนี้เลยอ้าว นี่เอาด้านนี้ ปุ๊บ นี่ครับปุ๊บนี่มาแล้ว ไงล่ะ ปุ๊บตรงนี้ก่อนนะครับผมนะ แล้วก็อ่าตรงนี้ขออนุญาตออกมาด้วยอ่ะอันนี้เป็นกล่องมันนะครับแล้วก็ข้างล่างจะเป็นเอ่อรู้สึกเหมือนจะเป็น ใบคู่มือมันนะครับผมแต่ว่าผมขออนุญาตไม่แกะดีกว่านะมีใบคู่มือข้างล่างนะครับน่าจะไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันขยับท่าอะไรไม่ได้เลยนะครับผมโอเคนี่ครับผม นี่ก็คือเจ้า deforeal Destoroyah นั่นเองนะครับผมดู ว้าว นี่ก็ในกล่องก็มีมาให้แค่นี้นะครับผมสำหรับเจ้า X-plus deforeal deforeal ไม่อ่านว่าไงวะ deforeal อะไรสักอย่างนี่นะครับผมนะคือเป็นเวอร์ชัน เอส ดี เห็นไหมครับก็คือจะมีขนาดที่เล็กมากนะครับผมสูงแค่นี้เองนะเทียบกับหน้าผมเนี่ยอ่า ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปดูแบบตัวงานแบบใกล้ๆกันต่อเลยนะครับผมอันนี้ก็แกะกล่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันนะครับว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะครับสำหรับเจ้างานตัวนี้นะครับผม แต่ว่าสัมผัสแรกก็คือ เบาครับผม เบานะโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับแบบใกล้ๆนะครับไปกัน อ่าโอเคผมเดี๋ยวเราก็จะพามาดูตัวงานกันแบบใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้า X-plus deforeal Destoroyah ของเรานะครับผมก็อ่ะนี่คือรายละเอียดแบบใกล้ๆนะครับผมตัวงานน่าดูแบบโห ดูรายละเอียดสิทุกคน โหนี่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นแบบเวอร์ชันธรรมดาแบบเป็น X-plus ตัวใหญ่ๆนะทุกคนคิดดูนะว่ารายละเอียด detail มันจะมีความสวยงามแค่ไหนนะอันนี้คือเวอร์ชันเล็กๆนะครับผมนะโห นะผมก็ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้เหมือนกันนะครับตอนแรกนะแต่ว่าขึ้นชื่อว่า X-plus นะครับผมตัวนี้ที่อย่างอย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นตัวเวอร์ชันปกตินะครับผมแต่ว่ามันจะมีเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันเปิดไฟได้ก็คือมันสามันสามารถแบบ เอ่อมีเป็นที่จุดเสียบไฟมั้งแล้วก็สามารถเสียบปลั๊กนะครับผมพอเสียบปลั๊กเสร็จในเขาตรงเนี้ย มันสามารถจะมีแสงออกมาได้แต่เราต้องเสียบปลั๊กนะครับผมก็คือเป็นเวอร์ชัน rig ของมันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญคือตัวนี้นะครับที่ผมบอกไปก็คือว่ามีลักษณะเออลักษณะอะไรมีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับผมเบารู้สึกเบานะครับประมาณสักร้อยสองร้อยกรัมได้มั้งไม่หนักครับผมคิดว่าไม่หนักเลยนะครับเอ่อแล้วก็เอ่อพูดอะไรดีตัวงานนะครับผมก็ไม่ใช่ action figure นะครับมาเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น figure ที่สามารถไม่สามารถดัดท่าได้นะครับเป็นแบบเอ่อ complete เขาเรียกอะไรนะเป็นแบบ figure ที่เป็น figure ที่แบบเอ่อเป็น มาสำเร็จรูปแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมนะอ่ะดู ก็เป็นเวอร์ชันแบบ เอส ดี นะครับผมตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมดูรายละเอียดโอ้โหดู ดูใกล้ๆกันครับผมนี่ก็วัสดุของตัวนี้นะครับผมจะทำมาจาก พี วี ซี เนาะถ้าจะไม่ผิดเป็น พี วี ซี นะครับผมตอนนี้ผมไปอ่านมานะครับผมแล้วก็ลักษณะก็เดี๋ยวเคาะให้ดูนะ มันก็เป็นก๊อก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 แข็ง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 อะเจ็บนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันแบบใกล้ๆดีกว่า นี่อ่ะผมจัดให้เลยนี่ครับดูรายละเอียดแบบใกล้ๆนะครับนี่คือส่วนหัวของมันนะครับผมดูกันรายละเอียดลง detail ของเขานะครับผมนี่สังเกตได้ตรงนี้นะครับผมเป็นมาตั้งแต่ Biollante Space Godzilla แล้วนะครับผมก็คือเป็นต่อกันในหนังนะครับในยุคเฮเซนะนี่ดู นี่ดูลูกตามัน โอ้ยตาส้มเลยว่ะนั้นดูเขา ว้าว ไม่คิดว่ามันจะอะไรอลังการซะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ ดู โอ้โห เท่จัดนี่แล้วก็ข้างล่างนะครับผมก็ไม่ได้ทิ้งเปล่านะครับผมมีการลงรายละเอียดตรงฝาเท้าตรงนี้ด้วยนะครับและตรงนี้ก็เขียนว่าเออเป็น อ่าอะไรเนี่ย โตโฮ เพล็กสองพันสิบเก้าเหรอ Made in บังกลาเทศนะครับผมและที่สำคัญดูตรงนี้ก็จะเขียนระบุไว้เลยนะครับว่าเป็น X Plus นะครับผมเป็นงานของ X Plus เลยนะครับในดูหางมัน ฟุบฟุบดูปลายหางนี่สวยแล้วก็ดูปีกครับผมดูรายละเอียดของปีก หน่อ ฟุบหน่อข้างหลัง นี่ก็ถือได้ว่าถ้าเอามาตั้งโชว์สวยๆตามชั้นวางของก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ perfect แล้วก็สุดยอดมากๆเลยนะครับผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่สวยจริงๆนะผมผมคิดว่าสวยมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้า X Plus ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อจริงๆก็เนี่ยดูตรงนี้ดิเป็นแหลมๆอย่างเงี้ยผมคิดว่าเท่มากเลยนะ นะแต่ว่าเราไม่สามารถจะขยับท่าอะไรได้นะครับมัน fix ไว้อยู่แล้วแล้วก็ในปากนี่ก็ทำรายละเอียดมาได้ดีนะครับมีลิ้นมีอะไรครบทุกอย่างเลยนะครับสำหรับเจ้า X-plus Deforeal Destoroyah ตัวนี้นะครับผมก็ใครที่อยากได้นะครับผมลองหาดูนะครับผมตามกลุ่มนะกลุ่มอาจจะมีหลุดมาบ้างนะครับผมแล้วก็ราคาอยู่ประมาณประมาณสัก สามสี่พัน บาทประมาณนี้นะครับผมราคายังไม่ถึงหมื่นนะแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆตัว X-plus ตัวใหญ่ๆราคาเป็นหมื่นเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็คือเป็นราคาอ่าเป็นตัวที่มีราคาย่อมเยาวกว่านะครับผมเป็น เอส ดี แล้วก็ดูไหล่นี่ดูไหล่ดูแขนว้าว อือหือไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้เหมือนกันนะครับ X-plus ก็ยังไงก็ รอติดตามกันต่อไปนะครับผมเผื่อมีตัวอื่นมาอีกนะครับผมว้ายว้ายว้ายหล่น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 โอ้โหเสียดายเลยหักไปเนี่ย <laughs> ก็นะครับผม โหไม่ไม่มีคำจะพูดจริงๆอ่ะสวยมากๆนะครับผมถึงว่าถึงแม้ว่าจะเป็นแบบ เอส ดี ก็ตามนะครับผมก็โอเคนะครับผมสำหรับรายการรายการบอยคงไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็พามาดูกันกับเจ้า Destoroyah X Plus นะครับผม deforeal กันแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลของผมผิดพลาดนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตฝากไว้กับเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับผม Destoroyah นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะไม่รู้อะไรแล้ววันนี้มา รู้สึกว่านะไม่มีอะไรจะพูดแล้วขอบคุณมากๆครับผมทุกคนขอบคุณจริงๆนะครับเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ